สว่าคาตัวเนสิภาพสิมวนขาของเพ่นยาพัวพันบาดที่ลงขากันดังที่เคยเห็นแล้วยุบพอยุม่เอื้อยิทศสนามสุดเจ้วสำเนียงก่อนบันโอนตั้งแต่ทัาสาบก่อนนาพ้นกันบันทายที นาจะหำกันว่าตามตามพรรษาสันธัมปาเทศนาจามะตะเปกันทัพสพณ์กันเฒ่านะปัจจะ วันไทยปัดปากจากบุรีวันนาฟ้าเวทีสิ่ทอนยานาสงองไปไกลสุดวิเยาอยู่ โอ๊ดพะกมาลาโลดพูดใบยังเครื <down> ่องวิเศษทุ่งเพียเป็นฤาษีแเไมิติดุคำเศร้าพ่อพ่เท่าอันหนึ่งซื่อว่าสุยสังกูพัมมนุสุยสัพกุกะลิงกะเทม โอ้สัตวูลูลาสัพพุริสาเจ้าทั้งหลายโนละสนญิงชายองค์ใดคันมานังฟังทศฟังธรรมเอานอนเพิ่นว่าไว้ตายไปสัตว์หน้าคสิได้เกเป็นลูกเข้านั่น สักุริสาเจ้าทั้งหลายนอละสุดยิงงสายููมิใดขันว่ายุ่งพอไม่ออกมานังฟังเทศฟังธรรมนังหินสาวบุว่า้ตายไปซาตาพุนจีได้เกิดเป็นกี้เกียมนั่นล่ะนะ อาถูดุลาสักฤาจ้าเจ้าทั้งหลายเน้อสุดญิงใจฝุ่นใดขันมาโยมพอกไ่ออกมานั่งฟังเทศฟังธรรมนั่งกุมนาเพื่อน่าไว้ตายไปสร้างนาพุนสิได้เกิดเป็นมังหอยจูงข้าแต่หน้า โู Ồ, ้สาตอุลรลาสัพุริษาเจ้าทั้งหลายน้อละสนยิ่งใจผุงใดขันมายุ่งพอกให้ออกมานำฟังเทพบังทั้งส่กันฝ่นว่าตายไปสรานาพุนิันว่าไว้ที่ได้เกิดเป็นลูกยังนันานาาาาาาธาา ดูหน้าสัพพุริสาเจ้าทั้งหลายนอละสุนิงสายภูมิใดขันมายุ่งพ่อไมออกว่านางฟังเทศฟังธรรมหัวดังแห่งกมัวเผินว่าไปตายไปสาดนาพุ้นจิได้เกิดเป็นมานันานา ่ากันนนออ้โอสาถวายลุล่าสักพุริสาเจ้าทั้งหลายหนอละสนหญิงใส่อุ่นใดขั้นมายุมพอออกมาออกมานำฟังเทศฟังธรรมเขี้ยวมากเผิ่อมาไว้ไดยไปสร้างนาพุญจิด้เกิดเป็นหุสีน้อยนั่นแนละ โอ้สาธุโอ้ลูลาสัุริสาเจ้าทั้งหลายนอนสุนหิงใจองค์ใดขั้นว่ายุมพอออกมานังฟังเทศฟังธรรมสุขยาคุนว่าไว้ตายไปสานาคุณิเดเกิดเป็นทอหุ้มสีนันนันน่น โอสาธาโอดูลาสัุริสาเจ้าทั้งหลายน้อละสุนหญิงใจุงใดขันว่าพระสงฆ์อง้าเจ้านิมนต์มาเทศนาธรรมลัทมหาเวทิเทศมหาศาสตร์ในบุณีองค์ใดเทศกหมูเทศไปเทศมาเมานอนนิ้ไปนอนจอยเพินว่าไว้ใยไปสรานาพุณเพินว่าไว้ว่าบ่เป็นอยัางเ้อ เี้าเป็นน้องก่ับลุงโอ้สาต้าโอดูหน้าซาบุริซาเจ้าทั้งหลายนอละสุนยิ่งไหนุ่มเงาเพิ่นมากานทำบุญยาได้เห็นหน้าเศร้ามันจีได้เนี่ยผู้เฒ่ามันจีได้ผัวผู้เฒ่านั่นมาก่อนขี้ซาคือดังนั้นมิตาตาทำบุญเดหน้าสาวจะเรียผ้าผู้เฒ่านั่นมากรอขซาขิง ตีงตุนนี้ก็บ่ได้ขี่ให้ตาพามมันตามมาบ่ได้ขาดเพราะสะน,าน,นั่นพนักปลาเจ้าทั้งหลายเพิ่าการทำหุญในเ็หน้าสีสุ่มซุ่มในหนาสีาสุ่มซุ่มจังจะได้เมียผู้น้อยว่าผัวนุ่มนั้นมากก่อนคนเคียงอยู่โมบโมบโมบ,บนานนานยุ่งนา ในตอนนี้ตกลงเว้าจากันสู้สุขอาตมาสิโยโยกันเก้าแจ้งแรลงเบา้าสว่วนนิตาพังเท่ามีตั้งแต่ขอทานบ่บได้าการขอไปตามวัดนั่งขอผัดขอวีเท่าสู้ซีขอหอดผู้หอดมาก ออดโคขอดสาบว่าตั po, ้งแต่พามเห็นอาตมานี่ก็เป็นคือพามอยู่นี่ยอยู่นี่ที่คนน้ำแม่ออกเจ้าขยุมเทาว่าจังใดโอ้ยยุ่มพอยุ่มแม่เอ้ยสาวาดีจึงได้มาขอมนย้อนว่าถึงเข้าจุนจึงได้มาขอพึ่อย้อนคิดทอดคิดถึงในเมื่อนี้ เพียงมาขอพวกหมู่เจ้าปยุนเฒ่าว่าจังได๋เพิ่นหยังว่านั่นเด้ท่านคนถูกยังสิได้บุศลทานคนจนยังสิได้ภละสร้างบุศลทานสิอยู่สมศีลใจพวกพี่น้องในระว่งควยเสียเห็นใจเมียยาทุกข์สิยกันขยันสร้าง เห็นใจทางย่ำพงบานเห็นใจหานย่ำบวปันคนเราเห็นใจกันตอนเมื่อได้ประโยชนย้อนคำนี้นั้นถือกลายอวดออกมาท่านให้ท่านในพามคุไก่พอได้จ้างรถขี่สักเป็นอย่างยุยขอนำยุ่งเงยดีรุ่นเจ้าดัมา เออขันเจ้าว่าเงินไปห้อยอยู่ทุงมันเก่าหายท่านท่านต่อสะปิดยังยุ่งไม่ได้ทั้งตุ้หัวไปนินตะขาบแขนายหนาว ว่าจังไดอุ้มเฒ่าสัตว์เฒ่าพวกพ่อแม่คิดอุตุนพันแนผู้เปิ้นมีมากາนกระเป๋าາจ้านั่นติ้งตึงคันถ้าเจ้าบ่าาาให้ก็สิเนียวอ้อนขอเอามาให้สะนอให้สะ หุละเลีกยูอุะน้อยทันขัข้นแล้วหากสิดีวามได้มีว่าจีนั้นกาแจ้งทะเลงว่าสาธุเด้ืออนิสุงที่เจ้าสร้างพันปัจจัยที่เจ้าแต้ง Những người ơi có sự nhà bên nhị cho ta cùng bun chị thăm bay lều chung bên kiao hẹn than có mẹ xa thắng đã sạc thù bột thắng đuổi đi sạc cô sân than cho tên bèn này làm như chung ăn cho hay nhôm lắm hay ายสุดที่ยิ่งเจ้าเป็นเยียงกุลสตรีมีควมเยียงเทียบพอมขันทานเลจงจะเลืนนั้นพอเดสตังย ai nằm hùng pana sao chắc bà não vào đào y nhung nhuàng tốn đi cứu bắn ơi leo chị khai cà thủ kè kìm con lê cho cao khai đầy nhìn lùm bắn mày khan lao công bồi papa chuôi bắn tói bắn tói bắn tói bắn ท่านทําปัญญาเวตอนนั้นเด้อตอนสู้สุขเพศเป้านั้นใจเศร้าจะห่วงเมียฟังเอาเด้อจังว่าโนอละสาเสือน้อยใหญ่ทั้งหลายสาธยายเป็นคํากตอนอิตาพรมเท่าตั้งแต่ตอนเดิมเข้านั้นการเวลาล่วงเพิ่นนําคิดเป็นห่วง าว่าสนใหญ่หน่อยจี่เขียนแต่งเจ้าแต่งก้นก้าวถึงพามกาลอนอาปาลาคาคนเป็นคนจนแต่รวยเงินเิ่นสามาแต่ฟังนานเผ่าสู่ขันมันดาแก้วน้งจันที่ผู้เป็นแม่ทัดสมาตน ตอนวานละดูยายเจ้าเพียงไปในตอนนั้นละดูนาก็ขอเขาตกเมื่อยามละดูหนาวตะพําเท่าขอบักทั่วพระมาขอทีบทั่วเขาให้่านก็จริงได้เอาติมเขาใจตรงตกลงมีเงินใส่เป็นเงินไทยบะมันจีหบาทไม่ใหญ่เอ้ยก็จิไปบากเพื่อนสหายทานก็ใกิน khó chốn một tà lót xin, bỏ núi là bư đường cá cân máu áo ngưiên treo bò mi ngân sài dĩa chấm sấy bò mi đây si má đen mò phải siêu lót đeo đeo cá bò đây cá lưới hay sẽ lục sao แล้ววันนี Wan ้อายุเข้าสีพาซื <ped ped ้อว่า <wh นักมีตาตาพระมิแล้วก็ใจซเสื่อเฝ่าพระน่งขึ้นสู่บ้านนั้นว่ายิ้มอยู่ข้างในเออยังไปใส่ไปกเอินว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่มาแต่ใส่เม่นผู้ใดมานัานั้นแม่สาวเล้า่อย สังมาคือพ่อยนินแก้วแววมานีสีสง,งาข้าวนันเลื้อตะพามองตอบถอยว่าเมียน้อยหูดตัวเฮ้ยแล้วบันีก่อนสเสบยคือพามเทามีเมียสาวปาทาปฏิบัติผูุเทาตะพามเป่าขนองเนื่น ผามใจเเพื่อนจุลุงห้องเพ่งไทยตอนผ้านองสีเข่าบอนเป็นบุตรก่อนกาบซอยพ่อได้ต้อยเตรียมผาญาว่ามีเมียเหล็กตรงสักเปกต้องการทุกเมื่อทุกวันกินข้าวแดงแล้วต้องเข้านอนก่อนบอกเกยยอมแพ่ถึงว่าผมคอยสีขาวจนก่อน ก็คอยมียาลูกกอนสังจากอยู่ท่าคืออสาวน้อยตกตีเพียงแต่ว่าท่อนั้นหญิงอยู่ในหมู่บ้านตามพากันเดือดพอนกบผัวนั้นทุกตีมันบอกคือมีอาพเท่ามีอาพาสาเนิ่งพวกนี้นับมือแย่พวกเขานั้นหนักลื่นคล้อง หญิงสาวบานทั่วห้องพวกตื่นตาโกลาหล่าผัวตนบ่เคยตีทาบอมีนางบ้านพากันไปลุงมขามีตาตาอยู่กลางคาเรื่องหน้าหน้าเบาเฉียดเยอยหญิงถอยตั้งแดน พูดเสื่อมึงนั้นยากแทนจังได้เล้งมานําเขาเอาก็เอาผัวฝ้ายผู้แก้กายบ่อายบ่บ่มีบ่ผู้นุ่มแน่นเป็นแฟนหรือสู่เก่าสังมาเอาผู้เฒ่าไดุ้้มดาดาปรจาน ในตอนนั้นน่ะมีตาตาแลนอดบ้านให้จุ้มเป็นลุ่มจาพามบุกตาประเทศนั่งผู้เราทั่วมานั่งย่อยเป็นอียังแพ่งซอยคนตาจังได้จุ้มยังไปจุ้มเจ้าอย่าให้ผู้ใดต้องตอยีลาเอ้ บาสู่มื่อนั้นเจ้าก็คืออยู่ดีๆว่าประมามื่อนี้เป็นอย่างจังคอยเหตุหนาเข็งมามั่งยังมั่งยังไปเหตุอย่างอีแก้วผูยนางผูลือหรือว่แก้วคุณีไปจุก แม่หอดยอดไหลใส่มือแกวกลื่นนั่งเปลือหรือว่าแกวคูุ่นี้ไปจุกโนไม่บาปันขากบมือแกวกลื่นนา่งเปลือหรือว่าแกวคูุ่นี้ไปจุกโนไม่แต่กับแกกบมือแกวกลื่นนั่งเปลือ หรือไว้แก้วคู่นี้ไปจกคนไม่ดูแม่งผู้ยอดไล่ใส่มือแก้วผู้หลือนั่งผู้เลือนะหรือไว้แก้วคู่นี้สิมาทั่วมานั่งไห้ขานิ้นน้ำสู้เ่าว่ามีตาตาเอ๋ยหรือเขาว่าเจ้าได้ผัวผู้กเจ้าได้พามผู้กสิมาแย่งญาติเอา นายตอนนั้นนางอมิตตาก็จึงเว้าจาตอบพัวพามวาจาไขตันตอบพมนุเฒ่าว่าพี่พเอ๋ยอันว่าขี้เขียดนั้นก็บ่ได้ตอดอันว่าแมงมอดนั้นก็บ่ได้ปักกูนาเขาด่าาเขาตีานาพนา คือว่าอีนึงนันผมแดงแดงจอนจอกมันแลกอินองใส่กู้อีนันกะหายอีนึงนันผมของมันสี้งอกงอคือดำดอกเล้าแถวคว่องมันบ่อขาวบ่ามันเขียวปากมันหองดาบกู้กเขียวพุมนามาวเส้นกู้อีนั่นกะหาย อีนึงนันตําหมดกอดจากคองมั่นเป็นสีขออดมันกองคนใส่กูยนันกายอีนึงนันสูงยาวแนี่ยจัดลอยมันตกต้อยที่กูยนันกายอีนึงนันเจ้จอยหูยันย่านมันเอาไม่ค้านเ่ยคนกูยนันกายอีนึงนันปากแป๊ะเปะหน้าของมันเล่เหลวขาว มันมาจากมานุ่มแล้วดึงผมกุลาแกอีนันก้ายอีนึงนั้นเท่าซ้ำคุ้งเน่บ่เหลี่ยงเงาปูน้ำอีนันแห้งหายอีนึงนั้นตัวของมันดำดำมันดาปูน้ำจุกปูนปูน้ำอีนันก้าหายไรอีนี่เนาะคนนี่เนอะอีนึงนั้นขาของมันคุ้งคุ้งเน่มันดาพ่อเลียแม่กุยนันก้าย อีหนึ่งนั้นสูงสูงแน่พราประมาณนุ่มของมันสียานยานแย่นยานมันตีตาพันล้านพันล้านเอากับปั่นฟาดหลังกูดังอักโอ้ยจนกูจูบสามากน้ำไหลนั่นกายอีหนึ่งนั้นนุ่มสินสีไหลไหลขาดคนแน่ชักหน่อยดาบกูบุ่มเนคอยปล่อยเดือดซับให้กบุญนันกะาย อีนึงนันนามันใครวตู้มันดาคูจนบวจากแนวีิวาอีนึงนันตาของไม่ใหญ่เพราะปานลูกเข้าอีนึงนันตาของมันใหญ่ปันตานุเข้าอีนันก็หายอีนึงนันเวลามันเบาสุเปียวชีแป๋ปอีนันก็หายอีนึงนันพาแม่ไล่พาปามันดาคือว่าอีหายอีหง อีนันอีหนึ่งนันพุ่งของมั่นใหญ่พราปานโออีนั่นกายอีหนึ่งนันคกี่ยวความมั่นกงคือดัง่วงผู้มันจมดูผู้อีนั่นกายอีหนึ่งนันดังของมั่นโมโม่มันดากู่ให้พาโลเห็ุให้กูโมโหเกี่ยกลัวที่นั่นกายอีหนึ่งนันสมของมั่นแดงโพธคือดังโลแขงนุงสาลิกา มันดากูสารพัดสัตว์สาต่างๆหน้าๆมันดากูว่าอีหมูอีหมาอีเป็ดอีไก่อีห่ากินตับอีห่ากินไตอีห่ากินตุ่มกินไส้ปล่อยเกลียดไว้น่ามันจะตายมันดากูว่าอีหมูอีหมาอีเป็ดอีไก่อีห่ากินตับอีห่ากินไตอีห่ากิตุ่มกินไส้อีห่าคำหน่อยของใหญ่มันดากูไล่ไล่ มันดาคูว่วายอีแห่งฝอนอหอมฝอนไม้บุรียางอายมันดาคูจุบจัดแนวสีวาววาสุดท้ายมันดาคูว่วายอีหาผีปลอกโอ้ยจนกูได้หอบผิดเล่นมาหามืองนี่แหละนาะ เออมีตาตาเอ้ยว่าพระเมื่อใหญจะค่อยรูย้ดาจะนิ้หาสุมกินซาเดอจว่ามืออื่นเจาน้าสิไปนาเจ้าก่อนง่ายพังจิ้งไป๋ขนมเบาดอมนั่งผู้น้อยอ่อนว่ามีตาตาเอ้ยต่อแต่นี้พกเขาได้หาหน้าไมา้จีเต้าตักเองลัวแล้วเื่อนไายิีห้ามาให้ บ่อยครั้งคำแค่นมิตตาจากยางไอ้นางสุกอยู่สร้างนันทาแปงแตงแต่ตัวนางมิตตาก็จิ้งเว้าจะต่อผัวพามว่าจะไขตันต่อพามมนูย์เท่าว่าผีพามเอ๋ยก่อนีะออกจากบ้านแม่อิ่นสั่งน้ำลังคน่น่าวาขันจะมีคนใส่ยาวผัวขันจะมีผัวใส่ยาวผัวเป็นทาเดินนั่งเดิอดูงนักปราดเพิ่นบอกว้ว่ายิงใบบาปนา นั้งจิงจ้าไว้พัวเดินไฟไปเที่ยวขอคนใส่ข้าววัดสังดอนไทยสทธาท่านิืนกายิ่งลูกใส่หญิงกาสิหให้คันตูเจ้าหากดุ้งคอเบาให้ฟังเพียงย่อย่อพัมบวทอตุกเที่ยงฟังสัเนียงเมียจ่ากะสังน่าเมียเก่ ว่ามีตาตาเอ๋ยขันมีคนมาซื้อไมมแดงยอมนำคังของเฮานั้นเจ้าอย่าได้จ่าปากตาขายให้แกมันขันที่จ่าปากตานในนั่งครื่งห่างสามกิโลเลยอนั่งเดินให้นั่งจ่าจักสองสามคำแล้วยาพาทีตา งามีต,ตาตาเอ้ยขั้นปีพามไก่บานอย่างง้อยส้านดินผู้เบาคำเลีงไม้นั่งหยีบบฟังเล้ากินข่าวแล้วเล่านอนแม่นสีหนาวหรือว่าหหอนย่าได้เที่ยวไปมาเดินนั่งเดินย่าสีลงเงินจ่าผู้เบามาแต่งฟันอีกอันนึ่ง เวลานางนอนนันยาสินอนไก่ปองมิตรตาเอ้ยอามิตรตาเอ้ยอยานอนไกยาสิไข่ปองเยีงยงใจสู่สิลากลอนนอนอย่าโกนได้เหลือลามิตรตาเจ้าลำอามิตรตาเอ้ยขั้นจ้าปวดท้องขีกกระท้อนหน่อยพุนยุเจ นางยอด้ลงไปไทยเจสว่วนมิตาตาเอ้ยท้อยาอยู่คิดไฟไทยใเต็มแล้วปิดไว้ไอ้สิเก็บไปทิ่มข้าวเมื่อกลับขึ้นมามันเกี้ยงหอยหอยเบาสำเร็จสำนอยนั่นบ้าตจานเจ้าย้จาจ้านี่ล่ะจบเขตเข้ากันซื้อสู้โซกันซื้อสุยสัก,กาโสตกลงภาพลาเมียกลางไก่เือนเขา้า ถ้าถามี79จําเอาอย่าลืมลายสาถาใหญ่บอนบันฟังแล้วให้จื่อเอานั้นเท่าเดอสาายู